ไปเฮียนี่
เอาไม่นี่เหรอ
Last player standing.
ไอ้สัตว์ มาเนี่ย
อ่ะ
Where will they go this time?
ขอได้ขอได้
Need a drop.
พ่อมึงกับมึงให้คนอื่น drop เลย
ไม่มั่นใจอ่ะถ้ากูซื้อ อันนี้คือกูการันตีทีมชนะ
Need a drop.
ใช่เหรอเออ
เออ
Thank you.
เซกูเซ กู
I need a gun. Thank you.
ต้องอ่ะกูได้เกาะเต็มแล้วอยาก
I need a gun.
เพื่อน drop ให้กูดิเพื่อน โอ้โซว่าขยายสัตว์
Reloading.
เฮ้ย what
Scanning ahead.
โอ้โห กูเพโอเปเฮียสโมกเฉยเลย กูร้อนเลยอะแบบเนี้ย
โอ้ยเฮียกูต้องอยู่ตรงนี้อีก
You are powerless.
เมื่อกี้นะว่าบีสโตมันเอาสติงเกอร์ไปแฟงอะ ทีมชนะอยู่ไหนทีมชนะไม่ปิงเลยใช่ไหมกูหน้าไม่ได้นะ อันอยู่
Spike planted. Last player standing.
ไอ้เฮีย โอ้
อ๋อ
โหพิมพ์สโตน กู
What do you say, drone? Ready to stretch your wings?
ไอ้กูเล่นโอเปแม่งสโมกเฉยเลยตรงเนี้ยโอ้โห
There.
เครียดเลย
เอ้ยด่าดิด่าดิด่าดิ
เดี๋ยวกู
หัวหน้าแกงผมเลยหัวหน้า
เตรียมไว้ก่อนกูเตรียมไว้ก่อน เจอกูไอ้สัตว์ ท้ายเกมไหมกูยังไม่อยากตัดกำลังใจลูกทีมอะ
เออ
แม่งหลอนจัดเลย ทั้งชีวิตนี้อยู่ได้แค่แรงบอลนี่แหละ
Revealing area.
There.
ต้อง smoke
Breaking them.
ตอนกูเล่นปืนโอดินเนี่ยต้อง smoke ไม่ใช่ smoke ตอนกูเล่นโอเป
มานี่หรือเปล่าวะ
กับตายหมด90หมด โอ้
Cage triggered.
โทษโทษ แม่เรามีอะไรอยู่
นี่
เออสวย สวย
Spike down A.
ยิงสวย
Three gone.
Last player standing.
My ult is ready.
เอาเราเลย ตัวนี้ไม่ตัวนี้
One enemy remaining.
Take flight.
On C bro on C on C
ไม่ถือว่า
And
โว้ว ที่มันวิ่งมาไวยังวะ
I am the hunter! Not ready yet.
ตายเฮีย
ตายเหี้ยเฮ้ยแล้วไม่มึงไม่ cancel อ่ะ โอ้โหแล้วก็บอล
Match point.